ผลกระทบที่โรงเรียนได้รับจากโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ปัญหาที่จัดการเรียนการสอนทำให้ไม่เต็มที่เนื่องจากเอ่อเอ่อชุมชนผู้ปกครองนักเรียนไม่มีอุปกรณ์ที่ที่พอเพียงสำหรับมือถือ หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้ต้องมามาเรียนจริงที่โรงเรียนแล้วไม่สามารถที่จะเปิดเรียนได้ทำให้เอ่อเด็กต้องไม่ต่อเนื่องอะค่ะ ก็อยากจะให้เอ่อสถานการณ์โควิดกลับมาคืนสู่สภาพดังเดิมได้เร็วๆเพื่อที่เด็กๆในชุมชนจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนอย่างจริงกับคุณครูจริงๆค่ะ เพราะว่าเราไม่พร้อมของอุปกรณ์ทางการเรียนการสอนและสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับวันนี้ ทีมจ้างงานอวของพื้นที่ตำบลปะโคนะครับก็ได้มา ดำเนินการกิจกรรมในเรื่องของ Covid Week นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองบ่อนะครับซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยมีจำนวนนักเรียนเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าคนซึ่งขาดการดูแลแล้วก็การเอาใจใส่ในเรื่องของ การแก้ปัญหาโควิดเพราะว่าขาดในเรื่องของหนึ่งอุปกรณ์นะครับเรื่องอุปกรณ์เรื่องงบประมาณเพราะฉะนั้นทางอวจ้างงานพื้นที่ตำบลปะโคเนี่ยก็ได้เลือกโรงเรียนนี้เพื่อจะพัฒนาแล้วก็เตรียมการก่อนเปิดเทอมนะครับเพื่อเป็นการ เตรียมการก่อนเปิดเทอมให้กับโรงเรียนซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนเป็นอย่างดีแล้วก็ โรงเรียนก็มีความชื่นชมในทีมงานจ้างงานอวนะครับว่า มีกระบวนการสอนที่ดีในเรื่องการทำเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมในการทำความสะอาดโรงเรียนในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางอวกระทรวงอวนะครับที่มีกิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นมาครับขอบคุณครับ